สบายดีทุกคน มื้อนี้แนนก็อยู่นาเนาะ ออกมาหาดอกกระเจียวกับอีแม่ อุ้ย แม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เราสิได้หรือบ่ แต่มื้อวานนี้เฮามานาแล้วเฮาเห็นไว้ดอกหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมาหาว่าสิได้หรือบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน นี่ตัวเฮาเห็นไว้มื้อวานนี้ ดอกนี่แหละ ยังบ่บานเสียเนาะ กำลังพอดีกินเลยส่ำนี้ ดอกกระเจียวแดงออกแล้วเด้อทุกคนนี่ ตอนเฮาไปเก็บตอนนั้นดอกกระเจียวแดงทันได้ออกเนาะ ป้า งามๆเลยทุกคนนี่ นี่ทุกคน ดอกแบบกำลังออกแล้วนะนี่ นี่งามๆ
โอ้ โลกกินแล้วตัวนี้นะ
เห็นอีกแล้ว ดอกกระเจียวแดง มันสีงามเลยนะแม่
มัน
ออกนาหาดอกกระเจียวเด้อทุกคน มื้อนี้หลังฝนตก
มันเฒ่าโหกินบ่ละสองอัน
เบิ่งได้จักดอกแหละ <laughs> ก็ได้สาม
มันบ่ได้ออกหลายเนาะ
มันบ่ทันได้ออกหลาย ช่วงฝนตกเร่งๆ ผมสิออกหลายเนาะ นี่แม่เห็นแล้ว เอาให้แม่ก่อน งามบ่แม่ นี่ค่ะ โอ้ ดอกงามแท้ นี่จ้า
ให้โตก็ได้
โอ้ย หมอนต่อก็มานำ อย่าเฮ็ดลูกหลาเบิ่ง ข้อยสิเอาดอกกระเจียว นี่ โอ้ย ดอกกระเจียวแดง
โอ้ มาเลย เอาจับเอาบัดนี้
งัดขึ้นแล้ว
งัดได้ งัดหูมันก็ตายแล้ว
นี่ทุกคน งามแท้ๆดอกนี่
มันกำลังออก
นี่ได้หลายดอกแล้ว ดอกน้อย
ๆ บ่งามปานใด มันก็แดงแดด ฝนหากะตกสามมื้อ
<laughs> หมอต่อกะมานั่นอยู่ จุ่มคักขนาดเลย ดอกกระเจียวขาวได้ตัวนี้ อู้ งาม ดอกกระเจียวขาวอีกแล้ว ได้หลายแล้วแม่ ในกระต่าเบิ่ง
มีไข่พร้อม
ได้ไข่ไก่หน่อยหนึ่ง ไข่ไก่ จับ โอ้ยจุ่มอีกแล้ว
มันบ่ใหญ่ไผมาลาบมัน
ไฟไหม้ ได้ดอกกระเจียวขาวอีกแล้วพี่น้อง
บ่กล้าดอก
งามขนาด มันอยากบานนะตัวนี้
บานก็เอามันอึดบานมันสิอึดดอกกระเจียวแล้วเดี๋ยวนี้มันเพิ่นขุดเอ็ดโชนอ้อยโชนมันเบิดล่ะ
งามเนี่ยอันตัวนี้เบิ่งเออนี่เป็นคู่กันเลยนี่ งามงามงาม
สีดอกกระเจียวแลเยี่ยม โยมันบาน
บานก็งามนี่ดอกงามเลย
มันเป็นแห้ง บ่ใหญ่
พอดีกิน
แต่ดอกกระเจียว
นะไอ้ลงมา
อันนี้
นั่นแหละ ได้ดอกกระเจียวสองอย่างนี่ขาวกับแดง โอ้ตัวนี้จุ่มค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวแดงเห็นไหม
งามอาหารแซ่บตีน
นี่ได้แล้วนี่ดอกกินนี่งามเลย
โอ้ดอกกระเจียวงาม
สีงาม ดอกเพิ่นบานเนาะเพิ่นก็เลยงาม
เอาเลยบ่เอาเลยบ่ เอาเลยบ่
เป็นแต่สะอ่อนงามขนาดพี่น้องเอ้ย งามเนาะแม่
งาม
ดอกจูม
ขาวแท้ อู้ข้าหูพริกวะ
ได้อีกแล้วเด้อทุกคนนี่ งามๆนั่น
มาหาหลายเตี้ยที่เต้นเลย
โอ้แบบน้อยๆแต่ว่างามนะ
มันบานเบิด
ได้ดอกกระเจียวแดงอีกแล้ว โอ้บ่อนนี้หลายดอกเนาะทุกคนแต่ว่างัวกินเบิดนี่
โอ้
โอ้มีแต่เหลือแต่ต่อ
กินบ่เอา
มันเบิดเลยนี่
เหลือแต่เงามันออกเลยเลยนี่ใบขุดเอาเพื่อปลูก
โหดอกงามๆเลย โอ้คู่กันเลยทุกคนตัวนี้ ดอกกระเจียวแดงงามๆจุ่มๆ
แต่หูพริก เอามากิน
โอ้มีแต่ดอกจุ่มๆเอาเมื่อกี้นี่โอ้ มาดอนนี้ได้มีแต่ดอกจุ่มๆนะแม่
โอ้ my god.
โอ้จุ่มๆอีกแล้ว อ๋อสามดอกเลย
ใช่อันนี้คือเยอะ
ว้าว ฟ้าขึ้นมาทางหูโอ้
ไปขึ้น คิดลึก
โอ้ค่อยคุณโลกพูด โอ้ได้สามอันพุ่นนะ เก็บดอกกระเจียวมื้อนี้ม่วนมือคักทุกคนเลยเพราะว่ามันออกคักเนาะ กำลังออกเลย มีแต่ดอกจุ่มๆ ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้ว ได้ครึ่งกระตาพอแล้วนี่ เดี๋ยวเสียวออกมาให้เบิ่งเนาะว่ามันหลายส่ำใด ถอกออกมาเลยแม่ มีแต่ดอกงามๆ ดอกกระเจียวแดงหางาม เพราะว่ามันกำลัง มันหักกะออก จุ่มๆ แบบนี้ บ่ต้องเอาเกล็ดมันออกนะแม่ บ่ออกก็ได้นี่ ต้ม ต้มแล้วก็ปั่นน้ำเลย แซ่บ โอ้ ได้เต็มกระโตกหนึ่ง ได้ไข่หน่อยหนึ่ง ดอกกระเจียวขาวนะมันอยากเฒ่าแล้วนี่ มันออกแต่โดนแล้วเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปหาเด้ มื้อหน้าสิมาหาดอกกระเจียวนี่อีก แดงงาม ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ